หญิงห้องอื่นคิดแต่เรื่องเรียน ผู้หญิงห้องกูคิดแต่เรื่องเกม Roblox ค่ะ ผู้หญิงห้องอื่นไม่ชอบถ่าย story ผู้หญิงห้องกูถ่าย story ทุกคาบค่ะ แชะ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 ผู้หญิงห้องอื่นเวลากินข้าวไม่คุยกัน ผู้หญิงห้องกูคุยกันฉ่ำค่ะ กินข้าว 5 นาทีเมาเรื่องชาวบ้าน 2 ชั่วโมงค่ะ ผู้หญิงห้องอื่นเปิดขวดน้ำไม่ไหว ผู้หญิงห้องกูแค่ดีดนิ้วนิดเดียวก็เปิดได้ ผู้หญิงห้องอื่นไม่พูดคำหยาบกัน ผู้หญิงห้องกูสวนสัตว์มาทั้งสวนค่ะ ผู้หญิงห้องอื่นยกโต๊ะไม่ไหว ผู้หญิงห้องกูยกโต๊ะ 10 อันพร้อมกันได้ค่ะ ผู้หญิงห้องอื่นตั้งใจเรียน ผู้หญิงห้องกูตั้งใจเล่นเกม Roblox ค่ะ ชวนเล่นกันทุกค่ะ ผู้หญิงห้องอื่นเวลาโดนผู้ชายด่าร้องไห้ ผู้หญิงห้องกูด่ากลับค่ะ ผู้หญิงห้องอื่นเวลาหัวเราะน่ารัก ผู้หญิงห้องกูหัวเราะทีหนึ่งน่ากลัวมาก ผู้หญิงห้องอื่นเรียบร้อยไม่พูดมาก ผู้หญิงห้องกูพูดมากชิบหายค่ะ พูดอยู่นั่นแหละ ผู้หญิงห้องอื่นหน้าสดไปเรียน ผู้หญิงห้องกูเติมหน้าทุกคาบค่ะ ทุกคาบทุกเวลา ผู้หญิงห้องอื่นโดนผู้ชายด่าร้องไห้ ผู้หญิงห้องกูด่าผู้ชายจนมันร้องไห้ค่ะ ผู้หญิงห้องอื่นโดนผู้ชายแกล้ง ผู้หญิงห้องกูแกล้งผู้ชายค่ะ ผู้หญิงห้องอื่นกลัวผู้ชาย ผู้หญิงห้องกูไม่กลัวผู้ชายค่ะ แถมไม่พอด่ากลับค่ะ ผู้หญิงห้องอื่นเชื่อฟังผู้ชาย ผู้หญิงห้องกูไม่เชื่อฟังผู้ชายอะไรทั้งนั้นค่ะ ลาแล้วเตียงนอนไปนอนต่อบนโต๊ะที่โรงเรียนค่ะ โรงเรียนอื่นเปิดเทอมวันที่ 3 โรงเรียนกูเปิดเทอมพรุ่งนี้ค่ะ โรงเรียนอื่นครูสั่งการบ้านไม่เยอะ โรงเรียนกูครูสั่งการบ้านเยอะชิบหายโรงเรียนอื่นเปิดเทอมวันแรกไม่ต้องไปเรียนก็ได้ ส่วนโรงเรียนกูต้องไปเรียนทุกคนค่ะ พรุ่งนี้วันจันทร์ในที่สุดโรงเรียนก็เปิดเทอมแล้วทำไมปิดเทอม 1 เดือนมันถึงผ่านไปเร็วแบบนี้ ยังไม่พร้อมไปโรงเรียน อยากอยู่บ้าน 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 ทุกคนดูคลิปนี้ดีๆนะ แล้วก็สังเกตสบู่ใบบัวบกดีๆค่ะ คือพี่อยากจะบอกว่าพี่โดนเข้าแล้วค่ะทุกคน คือพี่กดมาผิดค่ะทุกคน คือวันนั้นนะคะทุกคนพี่เห็นตะกร้าหนึ่งค่ะทุกคนพี่เห็นมันถูกมากเลยค่ะทุกคน พี่คิดว่าทางแบรนด์ลดราคา พี่ก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรนะคะ ทุกคน พี่ก็เลยกดสั่งมาเลยค่ะสรุปของมาส่งมันไม่ใช่อันที่พี่ใช้ประจำค่ะ ไม่เชื่อทุกคนดูสิ อันนี้คืออันที่พี่ใช้ตลอดนะคะ ทุกคน ส่วนอันนี้คืออันที่พี่กดผิดมาค่ะ โลโก้เอยสีฟอนต์เอยทุกอย่างคือเป๊ะค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทุกคนข้างในสบู่นะคะ ทุกคนก็ยังเหมือนอีกค่ะทุกคนคือมันลอกเลียนแบบแบบเป๊ะมาก ฝั่งสีเขียวเข้มคืออันที่พี่ใช้ประจำส่วนฝั่งสีเขียวอ่อนอันที่พี่กดผิดมาค่ะ ถ้าใครที่กลัวสับสนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพี่ทิ้งพิกัดไว้ค่ะ หรือว่าดูที่ตะกร้าที่พี่ปักได้เลย หลังจากที่พี่ใช้ cushion เดอร่ามาหลายซองมาก วันนี้พี่ขอเลิกใช้ค่ะ พี่ขอทิ้งให้หมดเลยค่ะโอ๊ยล้อเล่นค่ะทุกคนใช้ดีขนาดนี้พี่ไม่เลิกใช้หรอกค่ะที่พี่ทิ้งนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันใช้หมดแล้วค่ะทุกคนทุกคนดูสิคือซองยับเยินมากและนี่ค่ะทุกคนพี่เพิ่งไปซื้อเพิ่มมาค่ะทุกคนเมื่อวานพี่ไปซื้อที่เซเว่นมาค่ะทุกคนพี่ตุนเลยค่ะทุกคน6ซองค่ะทุกคนคือมันเยอะมากพี่อยากจะบอกนะคะทุกคน cushion เดอร่าคือปกปิดรอยดำรอยแดงได้ดีมากเลยค่ะทุกคนไม่ต้องง้อคอนซีลเลอร์เลยค่ะ และเบอร์ที่พี่ใช้นะคะ ทุกคนพี่ใช้เบอร์1เลยค่ะทุกคนเพราะว่าพี่ชอบอะไรขาวๆนะคะ ทุกคนคืออยากจะบอกว่างานผิวคือจึ้งมากเลยค่ะทุกคนคือแบบว่าจะอยู่ในร่มก็สวยจะออกแดดก็คือสวยคือแบบว่าสุดๆเลยอะทุกคนคือพี่ I love สุด พี่นาซื้อ iPhone 17 Pro Max 3 เครื่องจริงเหรอ มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนพี่จะไปดู iPhone 17 Pro Max นะคะ ทุกคนวันนี้พี่ก็มากับเพื่อนค่ะอันดับแรกนะคะ ทุกคนพี่ก็มาดูสีส้มจีวรนะคะ ทุกคนเขาบอกว่ามันเหมือนจีวรค่ะ ทุกคนสรุปพี่มาดูเครื่องจริงนะคะ ทุกคนมันเหมือนจริง ๆ ค่ะแต่ตอนนี้นะคะ ทุกคนพี่ลังเลมากเลยค่ะ ทุกคนระหว่างสีส้มนะคะ ทุกคนแล้วก็สีน้ำเงินแล้วก็สีขาวและยังมีสีดำสีฟ้าสีเขียวค่ะ ทุกคนมาทุกคนช่วยพี่เลือกหน่อยค่ะ ทุกคนว่าพี่ควรเอาสีอะไร แต่ตอนนี้พี่ขอไปไลฟ์สดให้สาขาก่อนนะคะ ทุกคนพอดีพี่เป็นเด็กทุนนะคะ ทุกคนของมหาวิทยาลัยศรีปทุมระหว่างที่พี่ไลฟ์สดนะคะ ทุกคนมีน้องๆ FC นะคะ ทุกคนจำพี่ได้แล้วก็มาขอถ่ายรูปกับพี่คือน่ารักมาก
พี่นานาสวยมากเลยค่ะ
นี่นะคะ ทุกคนน้องๆบอกมาแล้วนะคะ ว่าตัวจริงพี่นานาสวยมากอย่าลืมนะคะ ทุกคนเม้นบอกใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ ทุกคนว่าพี่ควรซื้อ iPhone 17 Pro Max สีอะไร ทุกคนค่ะ วันนี้พี่มีเรื่องจะมาบอกค่ะ คือพี่อยากให้ทางแบรนด์วิซีออกมารับผิดชอบค่ะ คือพี่ไม่ยอมไหนทางแบรนด์บอกว่าใช้เซรั่มวิซีแล้วมันจะช่วยลดสิวลดรอย หนูก็เลยทาแต่หน้าค่ะ สรุปตอนนี้คือหน้าขาวกว่าคอค่ะว้ายพี่ไม่ยอมนะคะ ทุกคนตอนนี้คือหน้าพี่ขาวกว่าคอแล้วค่ะทุกคนเพราะตัวนี้เลยค่ะทุกคนเซรั่มวิซีคือตอนแรกนะคะ ทุกคนทางแบรนด์บอกว่าใช้แล้วลดสิวลดรอยค่ะทุกคนพี่ก็เลยใช้ทุกวันเลยค่ะ ทุกคนทาทุกวันเลยเพราะก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคนหน้าพี่มีรอยสิวแล้วก็สิวเยอะมากเลยค่ะทุกคนแต่ตอนนี้นะคะ ทุกคนหน้าพี่เนียนใสขึ้นมากเลยค่ะ ทุกคนและที่สำคัญนะคะ ทุกคนหน้าขาวกว่าคอค่ะไม่เชื่อทุกคนดูสิเนี่ยพี่ใช้มันหลายขวดมากทุกคนคือมันเยอะมาก ส่วนใครที่หน้ามีสิวมีรอยหน้าหมองคล้ำนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพี่จะแปะตะกร้าบริษัทไว้นะคะ ทุกคนของแท้แน่นอนค่ะทุกคนพี่ขอบอกก่อนนะคะ ทุกคนอย่าหวังแต่ของถูกแล้วไปซื้อของปลอมมาใช้นะคะ ทุกคนระวังหน้าพังนะ เมื่อทางแบรนด์เคลมมาว่าคอนซีลเลอร์เดอรักกันน้ำพี่อยากจะถามว่ามันจะกันน้ำสักแค่ไหนเชียวว้ายมาค่ะทุกคนเราจะมาทดสอบกันค่ะทุกคนว่าคอนซีลเลอร์เดอร่ามันจะกันน้ำสักแค่ไหนพี่ก็เอาน้ำราดตัวให้เปียกไปทั้งตัวเลยนะคะทุกคนจากนั้นพี่ก็ทาคอนซีลเลอร์เดอร่าไปเลยค่ะทุกคนอยากจะบอกว่ามันปกปิดรอยดำรอยแดงดีมากจากนั้นนะคะทุกคนพี่ก็จะเอาน้ำราดใส่หน้าเลยค่ะทุกคนนี้เลยค่ะราดลงไปเลยค่ะทุกคนสรุปมันกันน้ำค่ะทุกคนจากนั้นพี่ก็จะมาแต่งหน้าต่อค่ะทุกคนแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะราดน้ำอีกทีค่ะทุกคนสรุปนะคะ ทุกคนคอนซีลเลอร์เดอร่ากันน้ำมากมาร์กหน้าที่ได้ใช้จากการเสือกมีจริงหรอ มีอยู่จริงค่ะทุกคนคือพี่ไปเห็นพี่อารีนะคะ ทุกคนหน้าใสมาก พี่ก็เลยไปแอบเสือกค่ะ ว่าพี่อารีใช้อะไร สรุปพี่อารีใช้มาร์ควิซีสีชมพูอันนี้เลยค่ะทุกคนคือจะบอกว่าพี่ใช้มาสักพักแล้วนะคะ ทุกคนคือมันดีมาก ผิวใสผิวเนียนผิวอิ่มน้ำขึ้นมากเลยทุกคน แต่มันมีข้อเสียนะคะ ทุกคนข้อเสียของมันก็คืออยากจะบอกว่าน้ำมาร์กเยอะมากเลยค่ะคนคือแบบน้ำมาร์กเยอะมากนะคะทุกคนสามารถแบบว่าแบบทาแขนทาขาทาคอแบบนี้ทุกคนทาทั่วร่างกายได้ และที่สำคัญคือใช้ดีจนพี่แบบว่าซื้อมาตุนไว้เยอะมาก และนี่นะคะ ทุกคนหน้าหลังมาร์กสิทุกคนดูว้าวคือแบบว่ามันชุ่มชื้นแล้วมันฉ่ำมากเลยทุกคนถ้าวันนั้นพี่ไม่เสือกนะคะ ทุกคนวันนี้พี่ก็คงไม่มีหน้าเนียนใสขนาดนี้ค่ะทุกคน ธี่หยด 3ไม่น่ากลัวเท่ากับวันที่ 27 เปิดเทอมแล้วคนอื่นพร้อมเปิดเทอมส่วนกูยังไม่พร้อมเปิดเทอมคนอื่นอยากไปโรงเรียนส่วนกูไม่อยากไป โรงเรียนค่ะ ไม่อยากไปโรงเรียน คนอื่นคิดถึงครูคณิต ส่วนกูคิดถึงเพื่อนค่ะ คิดถึงเพื่อนสุดๆ คนอื่นไปลอยกระทงกับแฟน ส่วนกูลอยกระทงคนเดียวค่ะ คนอื่นถือกระทงกับแฟนเพราะว่ามันหนัก ส่วนกูถือคนเดียวค่ะ เบาขนาดหนัก คนอื่นมีแฟนในวันลอยกระทง ส่วนกูโสดมาเป็นปีแล้วค่ะ เมื่อไหร่จะมีแฟน คนอื่นชอบวันลอยกระทงเพราะได้ลอยกระทงกับแฟน ส่วนกูชอบวันลอยกระทงเพราะว่าที่งานมีของกินเยอะค่ะ แม่คนอื่นวันหยุดให้ลูกนอนพักผ่อนเต็มที่ ส่วนแม่กูปลุกกูตั้งแต่ 7 โมงเช้าค่ะ แม่คนอื่นวันหยุดอยากกินอะไรเดี๋ยวแม่ทำให้นะ ส่วนแม่กูอยากกินอะไรไปหากินเองค่ะ โตเท่าควายแล้ว แม่คนอื่น ลูกกินข้าวเสร็จแล้วไม่ต้องล้างจานนะ เดี๋ยวแม่ล้างเอง ส่วนแม่กูมึงไปล้างจานสิ กินเสร็จก็ไปล้าง แม่คนอื่นอยากเล่นเกมเล่นเต็มที่เลยนะลูก ส่วนแม่กูมึงเล่นเกมอะไรเยอะแยะฮะ เล่นทั้งวันทั้งคืน ใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูวันๆไม่ทำอะไรค่ะ เล่นแต่เกม Roblox ค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูเล่นเกม Roblox เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนก่อนกินข้าวหลังกินข้าวค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูชวนเล่นเกม Roblox ทุกชั่วโมงค่ะชวนอยู่นั่นแหละ ใช่ค่ะ เพื่อนสนิทหนูบอกว่าขออีกตาสรุป ขออีกตาของมันคือ 100 ตาค่ะว้ายทุกคนทุกคนผู้ชายโทรมาผู้ชายโทรมาผู้ชายโทรมาทุกคนโอ้ยตอนนี้คือสภาพหน้าผมไม่ได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่ขอไปอาบน้ำ10 นาทีนะ
โอ้ยรีบค่ะทุกคนรีบค่ะรีบค่ะทุกคนผู้ชายรออยู่ และตอนนี้นะคะ ทุกคนสภาพผมพี่ไม่ได้เลยค่ะทุกคนและที่สำคัญคือเวลาหวีผมนะคะ ทุกคนผมมันร่วงแต่มีคนบอกมานะคะ ทุกคนนะหากเราหมักผมที่โคนผมนะคะ ทุกคนจะช่วยลดผมร่วงแค่หมักผมด้วยเคราตินจะช่วยลดผมร่วงได้จริงหรอไหนคะพี่ลองเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะบีบลงไปเลยค่ะบีบลงไปแล้วก็ทาไปที่โคนผมนะคะทุกคนแต่พี่จะทาให้ทั่วผมเลยจากนั้นก็รอสักพักนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปล้างออกเลยค่ะ เสร็จแล้วพี่ก็จะมาแต่งหน้านะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะทุกคนแต่งไปเลยค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วก็ต่อด้วยเป่าผมค่ะทุกคนจะบอกว่าผมสวยมากและที่สำคัญนะคะ ทุกคนหวีผมแล้วผมร่วงน้อยลงขนาดพี่ใช้ครั้งแรกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพี่ขอใช้ยาวๆนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวพี่จะมาบอกต่อนะสรุปพี่ไปอาบน้ำแป๊บเดียวนะคะ ทุกคนผู้ชายวางสายใส่พี่พี่โกรธค่ะทุกคนพี่โกรธค่ะทุกคนพี่จะเลิกคุยแล้วค่ะใครเห็นด้วยกับพี่กด1ใครไม่เห็นด้วยกับพี่กด2มาค่ะทุกคน
วิชาที่ครูเรื่องมากที่สุดวิชา IS ค่ะ วิชาที่เขียนเยอะที่สุด วิชา IS ค่ะ วิชาที่ค้างงานแค่งานเดียวก็โดนหักเกรดวิชา IS ค่ะ วิชาที่ข้อสอบออกเป็นข้อเขียนทั้งหมด วิชา IS ค่ะ วิชาที่หนักกว่าวิชาคณิต วิชา IS ค่ะ วิชาที่แก้งานแล้วแก้งานอีก วิชา IS ค่ะ วิชาที่ทรมานร่างกายที่สุด วิชานาฏศิลป์ค่ะ วิชาที่เรียนแล้วปวดแขนปวดขาชิบหาย วิชานาฏศิลป์ค่ะ วิชาที่ชอบให้รำวิชานาฏศิลป์ค่ะ วิชาที่ให้ใส่โจงกระเบนวิชานาฏศิลป์ค่ะ วิชาที่น่าเบื่อที่สุด วิชานาฏศิลป์ค่ะ
วิธีทำให้ขาวภายใน 7 วัน วิธีลดน้ำหนักภายใน 7 วัน วิธีทำให้สิวหายหน้าใสภายใน 7 วัน วิธี